สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำยังไงถึงจะได้กุญแจมากในธัญวลัยนะคะ ก็เข้าหน้าแอปของเราเลยแอปของธัญวลัยก็กดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเราเสร็จแล้วก็จะเด้งมาหน้านี้ แล้วเราก็เลื่อนลงมานะวันจะมีคำว่าหมุนวงล้อแล้วก็กดเข้าตรงนี้ แล้วมันจะเด้งเข้ามาที่หน้าวงล้อของธัญวลัยเราก็เข้ามาหมุนวันหนึ่งเข้าหนึ่งครั้งหมุนได้สองครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็หมุนสะสมกุญแจไปเรื่อยๆสำหรับนักอ่านที่แบบ อยากจะเปย์แบบนักเขียนที่แบบเป็นดวงใจของเราอะไรเงี้ยเราก็สามารถให้กำลังใจเขาเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้มากมายอะไรหรอกนะ ให้เขามีกำลังใจในการเขียนนิยายในแต่ละวัน ก็คือเราก็มาสะสมสะสมอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ อ่ะก็ได้กุญแจมาแล้วเสร็จแล้วเราก็แบบทำยังไงถึงได้กุญแจเพิ่มแล้วเห็นรูปที่มันเขียนว่าเหรียญแล้วกดเข้าไปที่กุญแจ กดเข้าไปที่กุญแจนะคะ แล้วเราก็จะรู้ว่า เฮ้ยมาดูโฆษณาคุณดูโฆษณาจบแล้วเราก็จะได้ เหรียญเพิ่มเออไม่ใช่เหรียญสิกุญแจเพิ่มมา เพื่อที่จะไปอ่านนิยายที่เราชอบนะคะ ก็สะสมไปเรื่อยๆ อันนี้คือเราหามานานมากที่แบบแต่ก่อนมันจะมีว่าอุ้ยกดเข้าไปดูโฆษณาแล้วก็จะได้แบบกุญแจไปอ่านนิยายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กดเข้าไปดูกดเข้าไปดูเรื่อยๆนะ โฆษณาก็คือแบบต้องดูให้จบนะ ไม่อย่างนั้นก็คือไม่ได้เหรียญจะเอ้ยไม่ได้กุญแจจ้า นะ แล้วก็ดูโฆษณาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนมันจบ จบแล้วก็คือ กดออก กดออกนะ กดออกจากโฆษณา และเสร็จแล้วเราก็จะได้รับกุญแจ คุณได้รับกุญแจเรียบร้อยแล้วอ่ะได้มาหนึ่งดอก แล้วก็กดเข้าไปชมใหม่อีกรอบหนึ่ง พอหลังจากที่เราดู โฆษณาจบเรียบร้อยเราก็จะได้กุญแจมา แต่ถ้าแบบ คนที่แบบรำคาญจังเลยอะทำไมถึงดูโฆษณาเยอะอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ ถ้าแบบจะไปซื้อเหรียญแล้วอ่านเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ว่ากันแต่เราก็สำหรับคนที่แบบงบน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากเปย์ให้กับนักเขียนของเราแล้วก็แบบ โหลดแอปของธัญวลัยมาเพื่อแบบสมัครแอดเขาอะไรเรียบร้อยนะ ก็เข้ามาหมุนวงล้อแล้วก็ดูโฆษณาเราก็จะได้กุญแจอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า โฆษณานี้มันให้ดูวันละกี่ครั้ง ก็ไม่แน่ใจแต่เท่าที่เรากดเข้าไปดูเนาะหลายครั้งเหมือนกันก็กดได้เรื่อยๆนะ ก็กดเข้าไปดูได้เรื่อยๆ กดดูโฆษณาจบแล้วเราก็ได้กุญแจมาอันนี้ก็เราก็สะสมไว้ไปอ่านเรื่อยๆเนาะ สำหรับคนที่แบบ อ่านนิยายรักนิยายอะไรโลกนิยายคือของฉันเนาะ ก็ สามารถนำกุญแจไปอ่านได้ค่ะ เฉพาะแค่ในธัญวลัยนะคะ เนี่ยเราก็จะได้เรียบร้อยแล้วนะ ร้อยๆก็คือก็กดเข้าไปได้ก็กดเข้าไปเรื่อยๆนะเรื่อยๆก็ได้เรื่อยๆนะ ก็ไม่รู้ว่ากำหนดยังไงก็ถ้าเพื่อนๆทุกคนอยากจะลองรู้ว่า เฮ้ยวันหนึ่งมันให้ดูโฆษณาเท่าไหร่ก็ทุกคนก็ลองเข้าไปดูเนาะอันนี้เรามาบอกวิธีที่แบบ เอ้ยดูโฆษณาจากตรงไหนที่จะได้กุญแจเพิ่มจาก1ดอก2ดอกมาเป็นอาจจะเป็นวันหนึ่งได้5ดอกอะไรอย่างเงี้ย ก็สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะได้แบบ ไปอ่านนิยายที่เราชอบที่เราถูกใจเนาะแบบโดยที่แบบเอ้ยไม่ต้องเสียเหรียญแต่เราเสียกุญแจได้มาฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็วันนี้ก็มาอัปเดต การ ทำยังไงถึงจะได้กุญแจ เยอะในธัญวลัยนะ ก็แค่นี้นะคะก็คือแบบรู้แล้วว่าต้องมาดูตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบจะมาบอกเพื่อนๆกันเนาะ ว่าทำยังไง